ความส่วนตัวเนาะ
สวัสดีค่ะ หิวข้าว อ๋อขี่เข้ามานี่ได้อยู่หวะ ตำบักหุ่ง เข้าไปป้าหน่อย หาเลาะกันหัวตะมาฮอด อันนี้อีเป่า ไปเบิ่งนกน้อยดิ บ่หลาย ประมาณนี้ล่ะ โอ้แกงเส้นนี่ดิเธอ นี่เด้ ข้าวหมูแดง
ข้าวมันไก่
แล้วไปจ้ะเนี่ย
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ แม่ค้าคือเป็นตะเมื่อย
เมื่อยเมื่อคืนที่ไม่ได้นอนจ้ะเมื่อคืนนี่บ้านแม่ยายเรียบร้อย
ได้นอนสี่คืนแล้วแม่ค้าน่ะ
เมื่อคืนได้ไปขายเสียงอีสานมา
จ้าขายอยู่นั่นละแล้วก็ย้ายมาที่แก่
อืม อืม สวัสดีค่ะบ่งานบ่แม่นมื้อนี้ติ
เอาอหยังข้าวมันไก่บ่จ้ะ
สวัสดีพี่แป๋วสวัสดีพี่อนุกูลสวัสดีคุณแม่จิตสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้า มากินข้าวเด้อค่ะเด้อหิวข้าวแล้ว มากับเพื่อนสาวมา
สวัสดีครับ
หาเขาลงมาหาคนเป็นยัง ฮะ อยู่นี่ละ ลูกน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สุวิทย์ สวัสดี สวัสดีมื้อแลงไลฟ์สดบ่ครับ มื้อแลงมันเป็นงานอันส่วนตัวแต่ว่าโอ้ก็เหลี่ยมตา
งานเจ้าภาพ
เปลี่ยนทางนั่งเป็นหยังวะ
นั่งไม่เห็น คนที่นี่
เหลี่ยมตาเว้ย เออ เอาก็เหลี่ยมตา เดี๋ยว อยากไปหาพี่เก๋แต่เพิ่นบ่ให้
เขา
แต่เพิ่นเป็นงานส่วนตัวแต่ว่าร้านค้าหลายหลายเด้ ถ้ามาตะเวนอาจจะได้เข้า <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างหลัง
ปวดเหี่ยวงามเนาะ
เป็นโรงงานนี่หยังบุพี่น้องแต่ว่าร้านค้าหลายอีหลี
ลงเลื่อยลงใหม่ไง
โรงเลื่อยบ่ โรงเลื่อยโรงไม้ ยังค่ะยังค่ะมื้อนี้ให้
เขาจะว่าเขาจะวานเงินสองแสน
อืมงานอิหยังนี่เขาเจ้าแห่หยังน่ะบวชบ่
ขึ้นขึ้นบ้านใหม่โรงงานบ่
นี่บ่
เออ
อืมนี่โรงงานใหม่เพิ่นพี่น้องเพิ่นขึ้นบ้านใหม่พะนะ
เห็นว่าเฮ็ด
โรงไม้บ้านหวานแม่นค่ะแม่นเพิ่น
เห็นว่าโลโลเฮ็ดผลผลเงินผลอิฐว่ะ
อืม
สองแสนว่าซั่น
สองแสนวานเงินน่ะเงินปล่อยท่าน
เออ โปรยทาน
เออแต่สะอ่อนเพิ่น
ที่ตอน
รถเธอเอาหยังรถ
อืม
แม่ขอน้ำซุปน้ำเด้อจ้าหน้าเฟซคือว่าบ่ให้คนนอกเข้าจ้าแม่นแต่ว่ามาตะเวนอาจจะได้เข้าอยู่เดะเนาะมาตะเวนอาจจะได้เบิ่งอยู่เดะ
บวชแล้วก็บอดบอดแล้วก็โพสต์เลยได้ล่ะ
ว่า
นี่เขามาเห็นบ่นี่เด้
มาเด้อบัดนี้กินข้าวค่ะกินข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเนาะพี่เก๋ข้าวเช้าจ้าข้าวเช้า
ได้เปิดมาเนาะหนา
เบิ่งตาดูนี่สะท้อนพี่น้องแสบตาก็สิมาตะเวนนี่บ่แม่นหยังเดะคืออ่าอั่งเปาไปเปิดห้องไว้เขาเจ้าไล่ออกเที่ยง <laughs> ก็เลยได้มาตะเวน
นี่กระเทียมอยู่บ่ครับ
มาเด้อค่ะเด้อ
ยังก็
ดึกๆมาหน้าร้านตึมเพิ่นว่าอ่าเพิ่นสิเฮ็ดพิธีการทางเจ้าภาพนั่นล่ะประมาณหนึ่งทุ่มหมอลำก็สแตนด์บายไว้สองทุ่มถ้ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอาจได้เลิกตีสี่บ่ได้เลิกแจ้งค่ะเลิกตีสี่แม่น้ำส้มเจ้าไอ้หยังก่อนน้ำจิ้มต้มส้มมื้อนั้นลูกก็ลงเทใส่หมดแม่กินก็บ่ได้
น้ำต้มอะไร
น้ำจิ้ม
บอก
ส้มมื้อนั้นก็ส้มส้มบักคักเลย
เจ้าเป็นอันนั้น
น้ำซุปน้ำพันแต่ว่าน้ำน้ำจิ้มบ่พัน
เจ้าเป็นแอน บอกเจ้าเป็นแอนนั่นนั่นบอก
น้ำส้ม ฮะ
เจ้าเป็นหมอลำแอนอรดีอหย่างเหรอ คือบ่แม่นบอก
<laughs> แอนอรดีบ่พันได้มา
คนละคนบอกคือกันบอก
แอนอรดีคือสิอ้วนปานนี้
แม่นเขาบอก ไปเบิ่งอยู่เวทีมื้อนั้นเขาเบิ่งไกลๆเขาใกล้เขาใกล้บ่ได้อันนี้อันเพิ่นเต้นอยู่สิ
<laughs>
ย่านถือลูกหลงว่าเพิ่นกินกันเต้นกันเขาอยากเข้าไปเบิ่งไกลๆยังบ่มาบ่จ้ะ
บ่จ้า
นะครับ
เฮากินน้ำใส่ในรถ
นี่เด้กระติกหนึ่ง มีหม่องตั้ง น้ำเปล่าก็มี
มามา
นี่ก็มีแขวแก้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรียนอยู่อำเภอเพ็ญค่ะ ไอเด้อยังมีชีวิตอยู่บ่ เอาหลอดแหน่เธอ
ดูดอดได้ปะ
ปากมันฟู สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรียนอยู่อำเภอเพ็ญค่ะ พายุหน้าร้อนเขาไฟดับยายจิต ดับตลอด ระวังจิตดับน้ำเด้ออ้าย มาถึงก่อนหมู่เลยบ่ มาถึงหลายคนแล้วค่ะ เฝ้ากินเฮาไปเยี่ยงเงินป่วยท่านน้ำเพิ่น จะได้ยินว่าเงินป่วยท่านสองแสนกว่าพะนะ น้องเคไปแต่เหี่ยวแท้เนาะ เหี่ยวเขาเศร้าจ้าเขาเศร้าตอนแรกว่าจะขับรถออกไปกินหมอกเรียกว่าบ่มีร้านค้า ตะมวนเนี่ยรถแห่ไหม สวัสดีห้าร้อยคนค่ะ และรายงานยังยังล่ะ สวัสดีแม่พุทธค่ะ งานโรงงานมันเปิดโรงงานใหม่ค่ะ มันเปิดโกดังใหม่โรงงานใหม่ อังเปาไปส่งของอยู่ค่ะ เงินห้องอยู่คือจักจั่นนี่พะนะ ละอ่อนเนาะ กินเขาเป็นเวลากดไหลย้อนนี่แหละ ร้อนบ่ ร้อนค่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งมันมีปลา กาแฟอีกสัก สองกล่องแน่ เด้อน้องเก๋ ได้จ้าได้ เมื่อคืนพยาบาลแจกติดนักร้องใหม่ปลุกลูกรวย น้องเก๋แขกคือบ่เขามาเป็นทีมผู้บริหารกับน้องล่ะครับ บ่รู้คือกันค่ะ ปลอดฝนเนาะมื้อนี้แต่กทมฝนตก สวัสดีจ้างานหยังจ้า ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยฝ่าฝนเด้อขอบคุณหลายๆจ้า เมื่อคืนน้องรถได้ติปจากผู้ใหญ่บ้านต้น หลายคักพะนะโอ้
เนี่ย ผู้ใดคือฮู้
เลี้ยงเขาในเด้อบ่ได้ได้ติปนั่น
<laughs>
สะอ่อนแท้ เน็ตหมุน ค่าสบู่รอก่อนเด้อสุภัตตารอเงินโอนอยู่จ้าแม่ ก็สิท่านำอ้ายพร้อมนั่นล่ะ ถ้าจะอ้ายคิดว่าน้อง บ่คิดก็แล้วไป เบิ่งไลฟ์สดอยู่เมื่อคืนมา เพิ่นแห่กลองยาวเนาะ กทมฝนตกอุดรร้อนบ่น้อบ่น้อ บ่น้อจ้า ร้อนค่ะร้อนนี่ ไปหยังอยากได้ทิป โอ้ยก็บ่ได้อยู่เนาะก็บ่ได้ พักแรมนำเพิ่นเนาะ ยิงรถเธอก็ลองเพลงสิมาขึ้น
เออ
เอ้ยจำว่าคนไหนกันติบเนาะ
อืมเป็นยังแซวอยู่
ไอ้ยักบาท พันบ่
ได้อยู่
เลี้ยงเขาในเด้อสันเด้อ
เป็นยังไงครับ
มื้อนี้เพิ่นสาวเลี้ยงได้บ่เนี่ย เดี๋ยวน้ำพลาสติก ยืนเลยโอ้ยแอวโดดแอวบ่มีแล้วพี่น้อง
จนโดน จนโดนได้ จนโดนได้ทิปเพื่อ
อืม ไปเบิ่งเพิ่นแห่ ฮ้อนค่ะฮ้อน มันก็เจ้าแห่มาหรือบ่ เจ๊ไรกินข้าว
อืมให้หลาย
ไม่กินข้าว กับหยัง กับหยัง
กินตำฮง
ที่ใส่
ดูกินแต่แต่มาหอดหลับก็ท่านเหนียว ก็เห็ดของยาดีดี
ยังมา
เออเพิ่น
ไปเบิ่งแน่
ว่าสิไปเบิ่งอยู่เนี่ย
เพิ่นหาบอีหยังหั่นน่ะหาบเงินหาบทองบ่
หาเงินหาทอง
โอ้
ก็จะคือว่าวานเงินสองแสนบุญ
น่ะว่าเพิ่นวานกับของมีคนหลายเห็นไหมอ๋อไปเก็บก่อนนะดัง
น่ะ
ไปเก็บเงินเพิ่นวานหาบวานพุ่นน่ะ เห็นบ่ไปแม่
บ้านสองแสนบุญน่ะ
บ้านสองแสนพะนะ
เออไปไปเก็บ
อ่าอ่าเพิ่นให้แต่พนักงานได้บ่ค่าบ่ให้ไปเก็บ
ไปแล้วเพิ่นบ่รู้ไว้พ่อค้าดอก โอ้ผู้ใดบ่เพิ่นหาบเงินวานโธ่
โอ้
เออ
แดนเซอร์หลายบักคักเลย
เรียกเขาเรียก
พระเจ้าคือมีเงินแท้ ท่านเด็กพระเจ้าเจ็บหันนั่นก็
นี่บ่มีกระจ้างสาวน้อยมาชวนตัวเนาะ
อ่า ป้าคนนี้ก็เรียนเร็วแท้ลูกชายเจ้าบ่
สุดท้ายข่อยแล้วไว้ผ่านหยัง
อืมพ่อบอกปุ๊บเรียนปั๊บเลยป่ะ
เออ รถตามหมาอยู่ข้างทางมันโดดดงหุ่น แต่ไปมาทันเขา
กองเงากองเงาไพ่เบิ่งกองเงาค่ะพี่น้อง
ก็บาทครับ
สองร้อย ไม่สิรวยค่ะ
บัดป้าเฮาไปเบิ่งเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ็ดร้อยท่านค่ะ เออพี่น้อง เอาละหน่อยเป็นอีหยัง <laughs> เอ้ย ดาวยิ้ม ตั้งไว้ที่แล้วเราวะ
ยังยังยังเหลือสาม
เออ ไปเก็บเงินไปเก็บเงิน ยายขีดฟอนได้ยายขีดฟอนอยู่ทางบน พี่น้องเขามาใหม่เด้อพี่น้องเขามาใหม่เด้อ